สวัสดีค่ะบินเองนะคะทุกคนวันนี้นะคะบินก็จะมาเริ่ม playlist ใหม่ก็คือไปดูบ้านกันนะคะ ซึ่งใน EP นี้เนี่ยก็จะพามาดูการตกแต่งบ้าน ซึ่งได้โปรยไปในหัวข้อไปแล้วก็คือบินแต่งบ้านเองโดยการใช้ PINTEREST ค่ะ ทีนี้เนี่ยบินต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่บินเลือกบ้านที่นี่นะคะ มันเป็นเพราะว่าบินมาดูจากสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมในที่นี้หมายถึงว่าเอ้ยภายนอกเป็นยังไงวิวเป็นยังไงบินจะชอบส่วนกลางที่ใหญ่แล้วก็มีที่เดินเล่นเพราะว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถเดินเล่นสามารถแบบมีอากาศที่ดีได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสภาพแวดล้อมเพื่อนบ้านต่างๆ ที่นี่แบบโอเคมากๆเลย ดังนั้นบินก็เลยเลือกที่นี่นะคะ ก็ บินอ่ะก็เริ่มจากการซื้อบ้านใช่ไหมหลังจากซื้อเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ตกแต่งและ ซึ่งทุกคนก็จะรู้เหมือนกันใช่ป่าวว่าการตกแต่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหญ่แล้วก็ ยากมากๆในการที่จะหา interior design หรือผู้รับเหมาในการก่อสร้างนะคะ แต่ว่าบินก็โชคดีที่บินอ่ะเคยเป็นติวเตอร์นะคะ ในวัยประมาณปี 2 ถึงปี 6 ก็คือเภสัชเราจะเรียน 6 ปีเนาะเราก็ได้สอนน้องคนหนึ่งนะคะ ชื่อน้องวิวค่ะ ซึ่งเราก็ดูแลกันมาตลอด 4-5 ปี แล้วเราก็จำได้ว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง เราก็อยากปรึกษาหลาย ๆ อย่างว่า เอ้ย เราเลือกอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะรบกวนคุณแม่ให้มาแบบทำบ้านหรือดูบ้าน แต่ว่าพอปรึกษาปุ๊บแม่ดีใจมาก ก็เลยแบบรีบลงมาดูบ้านเลย แล้วก็ เรียกวิศวกรที่คุณแม่รู้จักมาเช็คบ้านเลยนะคะ แบบตอนรับบ้านจะมีการตรวจรับบ้านใช่ไหมคะ ที่จะให้วิศวกรมาดูว่า เอ๊ะ ตรงนี้ ไม่ดีนะ เดี๋ยวให้โครงการเก็บแก้ให้ ซึ่งแม่ก็รีบทำให้บินเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบินก็เลยให้แม่นะคะ ช่วยดูเรื่องการ ต่อเติม ซึ่งเดี๋ยวถ้าแพนไปทางนี้นะคะ ก็จะเห็นการต่อเติมโรงรถ แล้วก็ห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นออฟฟิศของบินนะคะ อันนี้ก็คือฝีมือคุณแม่นะคะ Tiger Building นั่นเองขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนลานจอดรถที่ต่อเติมขึ้นมา ซึ่งอันนี้เนี่ยบินก็บอกกับคุณแม่ว่า บินอยากได้โรงรถสีเรียบๆชอบสีทึมๆ เพราะว่าตัวบินเนี่ยเป็นคนชอบสีแนวดำๆหน่อยหรือว่า dark dark มืดๆนิดนึง บินก็เลยให้ทำตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งพอใจมาก อยากให้ลอง pan ข้างบนดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการปูเนี่ยเรียบมาก จริงๆตรงเนี้ย คุณแม่เนี่ยได้ดูให้บินละเอียดมาก เพราะจำได้ว่าตอนแรกมีช่างชุดแรกเข้ามาแล้วตรงรอยต่อไม่ตรงกันค่ะ คุณแม่ก็เรียกช่างอีกชุดหนึ่งมาแก้ให้แบบตรงกันเลยแบบสุดยอดมาก ต่อมานะคะก็คือห้องที่บินต่อเติมให้เป็นออฟฟิศหรือว่าห้องแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบินก็ออกแบบให้มีกระจกตรงนี้นะคะ ซึ่ง บินต้องบอกว่ากระจกตรงนี้จากข้างในจะมองออกจากข้างนอกได้ ข้างนอกจะมองเข้าข้างในไม่ได้ อันนี้คุณแม่ออกแบบให้นะคะ เพราะว่าอยากให้ความรู้สึกที่ทำงานข้างในมันโปร่งส่วนข้างในนะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรนะ ก็คือตีเป็นห้องขึ้นมา แต่คิดว่าคงจะ built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า เพราะว่านางงามเนาะชุดราตรีเยอะมาก ก็เลยแบบเดี๋ยวบิวตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็มีโต๊ะนั่งทำงาน มีที่เก็บเอกสารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มี ห้องนี้เป็นห้องเดียวที่ยังไม่ได้มี plan ตกแต่งอะไรเลย แต่ว่าข้างในเนี่ยตกแต่งยับเลย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูบ้านข้างในแล้วนะคะ ว่าตกแต่งยังไง แต่อย่างที่บอกไปในหัวข้อนะคะว่าบินตกแต่งบ้านด้วย PINTEREST หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าก่อนหน้านี้บินก็พยายามหา interior design ใช่ปะแต่ปรากฏว่ามันจะมีค่าออกแบบ แล้วพอเขาคำนวณออกมาแต่ละบ้านตามแบบที่บินอยากได้เนี่ยมันแพงมากทุกคน แต่ว่าอันนี้เราก็เลือกใช้อีกวิธีหนึ่งเพราะว่าเรา คุณแม่น้องวิวนะคะว่าทำยังไงดีแบบบินอยากได้ประมาณนี้ แต่ว่าแบบเราไม่อยาก เสียเงินขนาดนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบมันแพงมาก มันเกินงบประมาณ แม่ก็แบบแม่เดี๋ยวแม่ช่วยเอง แม่มีพื้นฐานการสเก็ตแบบใช้เหมือนใช้แอปพลิเคชัน drawing อะไรเงี้ยค่ะ สเก็ตแบบห้องออกมาแล้วก็ทำแบบขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งวิธีการนะ อันดับแรกก็คือบินหาจาก PINTEREST ค่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยบินก็จะ work กับแม่ว่าแม่บินอยากได้ฝ้าประมาณนี้ อยากได้ผนังตรงนี้ประมาณนี้ อยากได้ลิ้นชักประมาณนี้ อยากได้ม่านประมาณนี้ อะไรแบบนี้ หลังจากที่บินส่งแบบภาพแบบที่โชว์ไปให้ดูใช่ปะใน PINTEREST แม่ก็จะออกแบบออกมาเป็น3มิติ ให้บินกลับมาแบบนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยพอออกแบบมาได้ปุ๊บเขาก็จะมาเคาะกับเราอีกทีว่าเฮ้ยแบบนี้เป็นแบบที่ต้องการแล้วเนาะซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เป็นที่น่าพอใจ อย่างฝ้าเนี่ยเรียบๆเนี่ยแหละ แต่ว่าอยากให้มีลูกเล่นนิดนึงมินก็เลยทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ มันจะเป็นเหมือนทำส่วนที่ยกออกมานะคะ แล้วก็มีหลุมข้างๆ ให้ซ่อนไฟ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเปิดไฟอะแทนที่มันจะเป็นไฟโพ่งๆแบบดวงๆใช่ปะมันจะกลายเป็นไฟที่ระเรื่อออกมาค่ะ มันก็จะให้ความคลาสสิกอีกแบบนึงซึ่งบินชอบมาก เนื่องจากว่าพื้นที่บ้านอะถามว่าใหญ่มากไหมมันไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าการที่มันเป็นฝ้าหลุมอะมันจะทำให้รู้สึกว่ามันกว้างขึ้นเนาะ อันนี้ก็เห็นจาก PINTEREST มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราดูหลายแบบไปประมาณเรียบๆเนี่ยแหละสวยสุดนะ ต่อมาก็คือผนังฝั่งนี้ จริงๆเนี่ยผนังฝั่งนี้นะคะ ข้างหลังไม้เนี้ยมันจะเป็นช่องกระจก2ช่องนะ แต่บินตัดสินใจตีปิดหมดเลย เพราะว่าอยากให้ห้องรับแขกดูกว้าง แล้วก็สามารถทำอะไรได้มากขึ้น ซึ่งโจทย์ตรงผนังเนี้ยบินก็ให้เป็นว่า อยากได้ ผนังยกทีวีออกมา แล้วตรงเนี้ย ปูด้วยลามิเนตหินอ่อน สีออกขาวๆ ทำไมถึงเป็นลามิเนต เป็นเพราะว่าบินก็ลองคุยแล้วแหละว่าถ้าเป็นหินจริงมันแพงไหมอะไรเงี้ย คือได้หินจริงมันก็จะสวยสวยกว่า แล้วมันก็จะมีน้ำหนักอะไรเงี้ย แต่ไปมางบเกินเราก็เลยแบบเป็นลามิเนตก็ได้ ความสวยได้เหมือนกันแต่วัสดุมันอาจจะไม่ดีเท่าหินอ่อนจริงๆ แต่ว่าเฮ้ยเราโอเค พอภาพรวมมันออกมาโอเคอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นด้านสองข้างนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จก็จะเป็น temper glass ก็คือเราวางแผนให้มันเป็นชั้นวางของ ที่เป็นแบบเป็นกระจกใส พอเรามีอะไรไปวางเนี่ยมันก็จะดูเหมือนของลอย อันนี้คือเราออกแบบเองว่าเฮ้ยมันต้องสวยมาก แล้วก็จะให้เขามีไฟส่องลงมา ให้เห็นของสะสมหรือว่าเห็นกรอบรูปของเรา ดังนั้นเนี่ยบินคิดว่าตรงนี้น่าจะสวยมากๆ แล้วก็เป็นมุมพักผ่อนของครอบครัวจริงๆนะคะ ซึ่ง ตรงกว่าจะถึงจุดนี้ได้อะคุณแม่น้องวิวอะค่ะก็จะต้องเอาสเก็ตที่สเก็ตจากเราที่เราเคาะกันแล้ว ไปให้ผู้รับเหมาที่ทำเฟอร์นิเจอร์ทำ built-in ดูนะคะ ซึ่งบิน candidate มาได้ 3 บริษัทนะคะ แล้วก็เราก็คุยกันคุยข้อตกลงหลาย ๆ อย่างกันจนเราได้พี่แอนกับพี่ตรีมาทำให้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าจนถึงตอนนี้ประทับใจฝีมือมาก ๆ นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเป๊ะตามที่เราต้องการหมดเลย อันนี้ยอมรับว่าโชคดีจริงๆ เพราะว่าเราไปอ่านหลายกระทู้ ถ้าเกิดว่าเราได้ผู้รับเหมาในการทำอะไรสักอย่างไม่ดีเนี่ยทุกข์ใจเลย เพราะว่าบ้านเราก็อยากให้บ้านเราสวยๆใช่ไหม หลังจากนั้นนะก็จะเป็นส่วนกินข้าว ซึ่งบินก็ plan วางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรมาก เพราะคุณพ่ออยากได้โต๊ะกินข้าวอันเดิมจากบ้านเดิมนะคะ เราก็ห้ามเปลี่ยนสีห้ามเปลี่ยนอะไรด้วย เพราะว่าตอนแรกเราจะคุมโทนว่าห้องตรงนี้จะต้องเป็นสีครีมนะคะ ก็โต๊ะกินข้าวมันก็ควรจะ match กันใช่ปะแต่คุณพ่อไม่เอาอยากได้สีนั้น ซึ่งมันเป็นสีส้มอิฐทุกคน <sighs> เราก็ทำยังไงดีสุดท้ายก็โอเค มันเป็นความสุขของพ่อก็เดี๋ยวลองเอามาวางดูก่อน ถ้ามันไม่สวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อย induce พ่อตอนนั้นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย ถ้าเกิดสปอนเซอร์จะเข้าอ่ะก็ยังเข้าได้อยู่นะคะ เพราะเฟอร์นิเจอร์ยังว่างอยู่ทั้งแอร์ทีวีหลายอย่างเลยค่ะ <laughs> ค่ะมาค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาดูห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวเนี่ยเราก็จะมีส่วน pantry นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็บินก็บ้านบินอาจจะเน้นตู้เก็บของมาก เพราะว่ามีปมนะคะ จากบ้านเก่าก็คือตู้เก็บของน้อยแล้วเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางไม่เป็นระเบียบ เราก็เลยมีตู้อีกแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้นอกก็ยังคิดอยู่ว่าจะใส่อะไรดี แต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงมีของเยอะจนสามารถหาใส่ได้จนเต็มนะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งอันนี้คงเป็นทั้งครัวไทยครัวเทศนะคะ ยังไม่ได้ต่อเติมข้างนอก แต่ในอนาคตอาจจะมีต่อครัวไทยออกไปนะ แต่ตอนนี้ก็คือเราก็ทำเป็นเรียบๆอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็จะมีตู้ปิดบานปิดอะไรตรงนี้หมดเลยนะคะ ซึ่งเวลาทำงานกับช่างตรีช่างแอนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เอ้ย ตอนนี้ให้ซื้ออุปกรณ์นี้มาได้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ติดให้เลย อย่างเช่นฮูดเนี่ยมินก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าช่างแอนช่างตรีเขาบอกว่าเดี๋ยวจะได้มาวัดแล้วก็เตรียมติดให้เลย เราก็เฮ้ยดีแบบนี้เราก็จะได้แบบประหยัดด้วย แล้วเราก็จะได้เหมือนมีคนบอกขั้นตอนด้วยว่า เอ้ย อันนี้ซื้อเลย อันนี้ซื้อเลยเนาะ ขึ้นข้างบนกัน ห้องถ้าเกิดขึ้นมาก็จะเจอห้องคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลย คุณพ่อคุณแม่ขอห้องเล็กที่สุดนะคะ เพราะว่าแกบอกว่าแกอาจจะยังไม่ได้ย้ายมาอยู่นะ อยากให้แบบเป็นบ้านของบินกับแบมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูก็คือยังว่าง ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย เพราะว่าพ่อแม่บอกว่าเออเดี๋ยวไปหาซื้อเอง แต่จริงๆเรารู้ว่าคุณพ่อคุณแม่อยากช่วยเราประหยัดงบ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเจ้าไหนนะคะ อยากจะมา built-in ห้องนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ห้องขนาดเล็กให้สวยได้นะคะ ยินดีแล้วก็ติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ตามเบอร์นี้เลยค่ะ tie-in หนักมาก <laughs> ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องบินเองค่ะทาดา เป็นห้องที่ เรียกว่าไงดี รายละเอียดเยอะมากๆนะคะ เริ่มจากตรงไหนดีถ้าเกิดว่าเข้าห้องมาใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเตียง แล้วตรงนี้เนี่ย บินจะเป็นลามิเนตหินอ่อนนะคะ สีดำ เพราะว่าห้องนี้เนี่ยธีมหลักที่บินบีฟเขาเลยก็คือเป็นสีดำน้ำตาล จะเป็นสีทึบๆ เพราะว่าตัวบินเนี่ยชอบสีดำแล้วก็เรียกซินแสมาดูก็ถูกโฉลกกับสีดำด้วยก็เลยเป็นแนวนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็เตียงของบินจะเป็นเตียงแค่ 5 ฟุตที่คุยกันไว้ เพราะว่าเราไม่อยากให้ห้องมันแบบทึบเกินไป เพราะว่าห้องมันไม่ได้ใหญ่มากเนาะ อันนึงนะคะที่บิน proudly present มากเลยค่ะ ก็คือระแนงไม้ซึ่งบินออกแบบเองนะคะ ก็ที่คิดไว้ก็คือจะให้มันเป็นระแนงไม้รูปตัว U แบบนี้เนาะ ก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่พิเศษมากๆ เพราะว่ามันสามารถเปิดได้นะคะ แต่เปิดได้นิดเดียวเพราะว่าตอนนี้ช่างโน้ตไว้ว่า ห้ามเปิดนะคะ ประตูติด นี่นะคะ คือจริงๆก็คือเปิดได้จนสุดหน้าต่างเลยเนาะ ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีเป็นโต๊ะออกมานะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทำงานข้างหัวเตียงเนาะ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นโต๊ะแป้งนะคะ ซึ่งที่เว้นไว้นี้ก็คือเป็นกระจกนะคะ แล้วก็ข้างหลังเป็นไฟกระจกเนาะ เพราะว่ามินชอบอะไรที่ดิมออกมาจากข้างๆข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้เขาออกแบบมาให้ใส่ไฟมาเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ตู้นี้จะเป็นตู้เก็บเอกสาร เดี๋ยวก็จะมีชั้นวางอะไรต่อไปนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นบานปิดนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรางม่าน นะคะ ก็ ต้องบอกว่าตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เยอะ แล้วก็ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่ตกแต่งใช้ราคามากที่สุดเลยเนาะ อีกจุดเด่นหนึ่งนะ ตรงเนี้ยตรงเตียงบินอะบินจะให้เขายิงไฟออกมา เดี๋ยวอาจจะมีซ่อนไฟนะคะ แล้วก็ไฟยิงออกมา เพราะว่าเราเป็นคนชอบอะไรที่แบบมืดมืดสลัวสลัวมีไฟอ่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะชอบไฟที่มันซ่อน ส่วนเพดาน ก็จะเหมือนข้างล่างเลย คือเป็นเพดานหลุม เป็นฝ้าหลุมนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่เหมือนข้างล่างตรงที่ว่าอันนี้เป็นเหลี่ยมเนาะ แต่ว่าก็จะมีไฟซ่อนเหมือนกันนะคะ ส่วนต่อมาที่ภูมิใจเหมือนกันก็คือตู้เสื้อผ้า ซึ่งเห็นแบบนี้ก็ดูเหมือนตู้เสื้อผ้าเฉยๆใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะเราจะทำเป็นกึ่งกึ่ง walk in closet แต่ว่าไม่ใช่นะคะ มันก็จะเป็นตู้บานกระจกสีชาดำแล้วขอบทองนะคะ ปิดตรงนี้หมดเลย ปิดจนถึงตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะถ้าเกิดเข้ามาในห้องนี้เนี่ยก็จะเสมือนว่าตรงนี้ไม่เห็นห้องน้ำเลยนะคะ เราจะรู้ว่าเป็นห้องน้ำก็ต่อเมื่อเปิดประตูบานนี้ออก อันนี้มันเป็นเพราะว่าบินชอบดีไซน์ด้วย และอันที่สองก็คือซินแสแนะนำด้วยว่าดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าประตูห้องน้ำตรงกับเตียงนอนเนี่ยมันจะไม่ดีนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างเล็กนะ แต่ว่าเราอยากให้มันเป็นที่ที่เรารู้สึกผ่อนคลายในการอาบน้ำในการ เช็ดล้างทำความสะอาดทุกอย่างนะคะ ก็เลยออกแบบเป็นครึ่งๆนะคะ ครึ่งนึงขาวครึ่งนึงดำตอนแรกจะเอาดำหมด แต่ว่าแม่วิวก็แบบเอ้ยถ้าดำจะดูแลยากหรือเปล่า แล้วมันจะทึบหรือเปล่าว่าห้องมันเล็ก ซึ่งเราก็เห็นด้วยเราก็เลยให้ครึ่งนึงเนี่ยเป็นหินอ่อนขาวนะคะ ก็ตอนนี้ยังขาดอะไรเหรอ ก็ยังขาดเฟอร์นิเจอร์อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่นแอร์ผ้าม่าน เดี๋ยวก็คงต้องดูกันต่อไป หรือว่าโต๊ะข้างเตียงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ว่ากันหลังจากที่มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้ ไปดูห้องน้องแบมกัน ก็เป็นห้องข้างๆบินเลยนะคะ ถ้าแบมแอบคุยกับแฟนบินก็จะแอบฟังได้ ไม่จริง ห้องแบมนะคะ เล็กกว่าห้องบินค่ะ แล้วก็แต่น่ารักมาก คือตอนที่ออกแบบอ่ะ ก็คุยกับแบม แล้วแบมก็ส่งแบบใน PINTEREST มา ซึ่งมันแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก แล้วอยากให้ดูโทนสีในห้องนี้ก็คือเป็นโทนสีชมพูพาสเทลนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นฉากกั้นที่เหมือนอันนี้เดี๋ยวมันต้องขยื่นไปเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่วางเตียง คือห้องเนี้ยมันเล็กดังนั้นอ่ะบินเลยบอกแบมว่าเฮ้ยมันอาจจะดูเต็มแต่ไม่เป็นไรถ้ามันเต็มพอตู้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราเป็นระเบียบเราเก็บของได้ แต่ถ้ามันเต็มเพราะของเยอะอะมันไม่งามอะไรเงี้ยค่ะ ก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่ร้อนที่สุด เพราะว่าหน้าต่างเยอะมาก แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นห้องที่แดดเข้าเยอะอะก็จะอบๆนิดนึง ก็ยังไม่มีแอร์เหมือนกันค่ะ ยังไม่มีรางม่านนะ ห้องนี้อยากให้เห็นตอนเสร็จแล้วมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นห้องเล็กๆน่ารักที่แบบ ออกแบบมาได้ cute มากๆนะคะ ถ้าเกิดใครชอบรูปแบบนี้เนี่ยก็ปรึกษากันได้ บินก็สามารถแนะนำสิ่งที่บินเคยทำมาได้นะคะ เพราะว่าแม่ๆหรือว่าพี่แอนพี่ตีที่มาทำให้บินเนี่ยแกทำดีมากจริงๆ แล้วก็ลดราคาให้บินเยอะด้วยค่ะ ห้องสุดท้ายนะคะ เป็นห้องที่ไม่ได้แต่งนะ เป็นห้องน้ำที่3เฉยๆนะ ก็ห้องน้ำที่ไม่ได้แต่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ห้องน้ำที่ของบินก็คือเป็นห้องน้ำแต่งแล้วนะคะดังนั้นห้องนี้ก็จะ plain ๆมากๆเลยนะคะ ฝักบัวก็เป็นฝักบัวธรรมดา ไม่คิดว่าน้ำจะออกมา น้ำแรกนี่ค่ะ ทดสอบแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากช่วยแต่งห้องน้ำนะคะ สปอนเซอร์เจ้าไหนอยากช่วยแต่งห้องน้ำนะคะ เข้ามาได้ค่ะตอนนี้น้ำแรงมากจริงค่ะ ฝักบัวอันไหนยี่ห้อไหนนะคะ แรงได้กว่านี้บอกได้เลยนะคะ มาติดตั้งเลยได้เลย เปียก จริงๆ ส่วนหนึ่งที่ซื้อบ้านเนี้ยเพราะสวนเลยนะ พ่อแม่เขาชอบสวนเยอะๆ ต้นไม้เยอะๆ นี่ก็คือยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรนะคะ ก็เดี๋ยว plan ว่าน่าจะต้องมีช่างสวนนะคะ เข้ามา grooming ตรงนี้อีกที เพราะว่าคุณแม่ plan ไว้เรียบร้อยแล้วว่าอยากได้สวนประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่ถ้าเกิดมีใครแนะนำเรื่องสวนเข้ามาได้ก็พิมพ์คอมเมนต์เอาเลย ต้นมะม่วง นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อนะคะ ที่เข้ามารดน้ำทุกวันจนหญ้าโตกว่า แล้วก็มะม่วงออกแค่นี้นะคะ <laughs> มะม่วงออกอันแบบกระปุ่งเดียวนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปให้ไกลเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้และที่สำคัญนะคะสปอนเซอร์ยังเข้าได้นะคะบ้านยังโล่งอยู่เลยค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ